สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผม Flukii วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น Survivors หรือผู้รอดชีวิตจากเกม Evil Dead The Game ภายใน 5 นาที ไปดูกันเลย เมื่อเราเริ่มเกมมาเกมจะมีเวลาให้เรา 30 นาที เพื่อเก็บไอเทม โดยไอเทมที่เราต้องเก็บประกอบไปด้วย 1. ชิ้นส่วนแผนที่ทั้งหมด 3 ชิ้น 2. หน้ากระดาษที่สูญหายของหนังสือ Necronomicon และ 3. มีดคานดาเรียน ซึ่งถ้าเราเก็บไอเทมไม่ครบในเกมนี้เนี่ย เราก็จะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ หรือถ้าเราน็อกหมดทั้งตี้ เราก็จะเป็นฝ่ายแพ้เช่นกัน โดยเราจะต้องเริ่มจากการไปเก็บชิ้นส่วนแผนที่ทั้ง 3 ชิ้นก่อน เราถึงจะรู้ที่อยู่ของหน้ากระดาษที่สูญหายของหนังสือ Necronomicon กับมีดคันดาเรียน และจึงจะสามารถเก็บได้ โดยแผนที่ชิ้นแรกจะปรากฏขึ้นเวลา 29 นาที 53 วินาที โดยเราต้องหาชิ้นส่วนแผนที่ชิ้นที่ 1 ก่อน ชิ้นที่ 2 จึงจะปรากฏ และถ้าหาชิ้นที่ 2 เจอ แผนที่ชิ้นที่ 3 ก็จะปรากฏเช่นกัน อ้าว แล้วเราจะดูได้ยังไงว่าแผนที่มันอยู่ที่ไหนอะแมปก็ต้องกว้าง ซึ่งเกมเขาก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับ โดยเมื่อเวลา 29 นาที 53 วินาที ที่มุมขวาบนของหน้าจอ เกมก็จะบอกว่าชิ้นส่วนแผนที่อยู่แถวบริเวณไหนครับ ตัวอย่างเช่นเกมนี้ เกมบอกว่าชิ้นส่วนแผนที่อยู่แถวบริเวณช็อกลี่ออโต้ ซึ่งเราสามารถกดดู map ได้ แล้วก็ทำการ mark ตำแหน่ง เราจะได้เดินไปถูก ซึ่งระหว่างเราเดินทางเนี่ย เราก็อาจจะเจอพวก demon มาโจมตีได้นะ เพราะฉะนั้นหาอาวุธป้องกันตัวไว้ด้วยก็จะดีมากๆเลยครับ ซึ่งไอ้พวก demon เนี่ยชอบมาเงียบๆ บางทีรู้ตัวอีกทีก็อยู่ข้างหลังละ และอีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังนะครับทุกคนคือเกมนี้มีระบบความกลัวครับ ซึ่งค่าความกลัวของแต่ละตัวละครเนี่ยจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวละครนั้นเลยนะครับ ยิ่งตัวละครของเราเนี่ยไปเจอพวกปีศาจ demon หรือว่าเดินอยู่ข้างนอกบ้านเป็นเวลานาน ค่าความกลัวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อค่าความกลัวถึงจุดที่กำหนดเนี่ย มันจะแจ้งเตือนไปยังผู้เล่นฝั่งผี หรือถ้าผู้เล่นฝั่งผีอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย ผู้เล่นฝั่งผีสามารถสิงเราได้ด้วยเราต้องทำยังไงอ่ะ วิธีแก้คืออยู่ใกล้ๆแสงไฟไว้ครับ หรือสามารถเก็บไม้ขีดไฟไว้เพื่อทำการจุดไฟได้ครับ ก็ดูในแมปจะมีไอคอนรูปไฟอยู่ครับนั้นสามารถจุดไฟได้นะ ซึ่งการจุดไฟจากไม้ขีดเนี่ยจะช่วยลดค่าความกลัวได้อย่างดีเลยครับ โดยเมื่อเราเข้าใกล้ชิ้นส่วนแผนที่เนี่ย มันก็จะแสดงสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจสีแดงอย่างที่ทุกคนเห็นในหน้าจอเนี่ยนะ นั่นแปลว่าชิ้นส่วนแผนที่เนี่ยมันอยู่ตรงนั้น พอเราเก็บชิ้นส่วนแผนที่ชิ้นแรกเสร็จเนี่ย ชิ้นที่ 2 มันก็จะปรากฏ ส่วนที่อยู่ของแผนที่ก็สามารถดูได้ที่มุมขวาบนเหมือนเดิมเลยนะครับ พอเราเก็บชิ้นส่วนแผนที่ครบแล้วเนี่ย หน้ากระดาษกับมีดแคนาเรียนก็จะปรากฏขึ้น โดยสามารถสังเกตจากสัญลักษณ์บนหน้าจอ หรือไม่ก็กดปุ่มดูที่แผนที่ได้ครับ นี่จะเป็นหน้ากระดาษนะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดแคนาเรียน โดยเราสามารถเลือกเก็บอะไรก่อนก็ได้ จะเก็บกระดาษก่อนแล้วค่อยไปเก็บมีด หรือว่าจะเก็บมีดก่อนแล้วค่อยไปเก็บกระดาษ หรือจะเก็บแม่งทั้งสองอย่างพร้อมกันก็ได้นะ แต่ผู้เล่นฝั่งเซอร์เนี่ยมันก็ต้องมีฝีมือมากๆเช่นกัน แยกไปคนเดียวเนี่ยก็อาจจะโดนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามตบร่วงได้เหมือนกัน โดยการเก็บหน้ากระดาษกับมีดเนี่ยจะไม่สามารถเก็บได้เลยทันทีนะ เมื่อกดเก็บแล้วเนี่ยจะมีวงออร่าสีฟ้าๆอยู่รอบๆ ให้เราอยู่ในวงออร่านะครับ จนหลอดเนี่ยมันเต็ม และจึงจะสามารถเก็บได้ ยิ่งมีคนอยู่เยอะ หลอดก็จะยิ่งเพิ่มไวอ้าว แล้วถ้าเราออกจากวงออร่า หลอดก็จะลดลงเรื่อยๆจนหมด แถมลดไวด้วยนะ เมื่อหลอดลดลงจนหมดเนี่ย เราก็ต้องไปกดเก็บใหม่ แล้วก็ยืนรอในวงใหม่แม่งโคตรวุ่นวาย ถ้าให้ดีเนี่ย อยู่ในวงออร่าก็จะดีมากๆเลย พอเราได้หน้ากระดาษกับมีดแล้วเนี่ย เกมก็จะเปิดเผยตำแหน่งของ Dark One เพื่อให้เราไปทำลาย Dark One เวลา 30 นาทีที่ให้มาตอนแรกเนี่ย มันก็จะไม่นับต่อละ แต่จะมีวงหมอกสีเทาบีบเข้ามาเรื่อยๆแทน ถ้าดูใน map เนี่ยมันจะเป็นสีแดง ซึ่งถ้าเราอยู่ในหมอกเนี่ยเลือดมันก็จะลดลงเรื่อยๆ พอเราไปถึง Dark One เนี่ยก็จะพบว่า Dark One มันมี 4 ตัวนะ ก็ไม่รู้ทำไมถึงเรียกว่า Dark One น่าจะเรียกว่า Dark Four มากกว่า เอาเป็นว่าเราสามารถโจมตี Dark One ที่มี 4 ตัวได้แล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนๆอ่ะอาจจะเดินไปเจอ Dark One โดยบังเอิญก็ได้นะ แต่ว่ามันจะยังโจมตีไม่ได้นะครับ เราต้องมีหน้ากระดาษกับมีดก่อนนะ ซึ่งช็อตที่โจมตี Dark One เนี่ยค่อนข้างวุ่นวายมาก มีทั้งผี มีทั้ง demon มีทั้ง Dark One มีหาอะไรไม่รู้เต็มไปหมด พอเราทำลาย Dark One ที่มี 4 ตัวได้สำเร็จเนี่ย อย่างสุดท้ายที่เราต้องทำเพื่อชนะเกมนี้นะครับ เกมจะมีเวลาให้เรา 2 นาที เพื่อให้เราปกป้องหนังสือไม่ให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาทำลายหนังสือได้นะ ถ้าหนังสือไม่ถูกทำลาย เราก็จะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามทำลายได้สำเร็จ เราก็จะเป็นฝ่ายแพ้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น Survivors ของเกม Evil Dead The Game ถ้าอยากให้ผมสอนฝั่ง Demon เนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ